การท่องเที่ยวเชิงเนี้ยมันจึงไม่เหมาะกับคนสูงวัยโดยเฉพาะคนที่มีโรคหัวใจด้วยนะ นี่ถ้าไม่มีคนพัดให้นะ
กำลังจะเดินขึ้นบนยอดเขาบันได 500 ขั้น
แต่ว่า อยากรู้อ่ะอยากขึ้นไปชมอ่ะ
จะขึ้นยอดเขาพนม Udong
สวยนะ
เดินขึ้นบันได 500 ขั้น ด้านบนมีโบราณสถานที่สำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยและกัมพูชา สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 24 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2565 ครับ ที่เห็นแต่ไกลนั้นคือยอดเขาพนม Udong ตั้งอยู่ที่เมืองอุดงมีชัยทางตอน อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงพนมเปญขึ้นไป 40 กิโลเมตร นี่เป็นรูปของพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี แม่ทัพเอกในสมัยรัชกาลที่ 3 กรุงรัตนโกสินทร์ เป็นผู้สนับสนุนให้นักองค์ด้วงไปเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองกัมพูชา นักองค์ด้วงเคยอยู่สยาม 29 ปี และกลับไปเป็นกษัตริย์ที่เมืองอุดงมีชัย อุดงมีชัยตั้งอยู่ใกล้ๆเมืองระแวกห่างจากเมืองระแวกประมาณ 10 กิโลเมตร ละแวกอุดงมีชัยและกรุงพนมเปญเป็น3เมืองหลวงของกัมพูชา ยุคหลังอาณาจักรพระนคร ซึ่งมีเมืองหลวงอยู่ที่กรุงเสียมเรียบ นักองค์ด้วงพำนักอยู่สยามสมัยรัชกาลที่ 2 ตั้งแต่อายุ 16 ปี พำนักอยู่ 27 ปี พออายุ 43 ปีสมัยรัชกาลที่ 3 เดินทางกลับไปเขมรพร้อมกับเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี เพื่อทำสงครามกับยวน ซึ่งสนับสนุนเขมรอีกฝ่ายหนึ่ง เมื่ออายุได้ 51 ปี ก็เป็นกษัตริย์ปกครองกัมพูชา ผมมีโอกาสไปเยือนเมืองอุดงมีชัย โดยได้สุวรรณซึ่งเป็นไกด์กิตติมศักดิ์พาผมไปเที่ยวครับ สุวรรณเป็นชาวกัมพูชา มีความรอบรู้ทางด้านภาษาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และก็สามารถพูดทั้งภาษาไทยได้ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ จะเป็นไกด์แนะนำเกี่ยวกับเมือง Udong และสุวรรณก็จะพาไปกินอาหารพื้นเมืองของกัมพูชา ซึ่งมีสถานที่กินแบบว่าทั้งกินทั้งนอนอยู่ในที่เดียวกันครับ เมืองอุดงมีชัยตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำโตเลสาบ ซึ่งไหลมาจากทะเลสาบเขมร และมาบรรจบกับแม่น้ำโขงที่เมืองพนมเปญ การที่ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่อุดงมีชัยเนี่ยเพื่อให้ห่างไกลจากสยามเพราะอาณาจักรพระนครที่เมืองเสียมเรียบถูกทำลายโดยอยุธยา
คือมีจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยคือจังหวัดฉะเชิงเทรา
แปดริ้วใช่ไหมครับ
หรือแปดริ้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร สุวรรณเขาบอกว่ามันมาจากภาษากัมพูชาภาษาเขมร
อ๋อ
คำว่าสตรึงสตรึงอะไรนะ
สตึงเจริญสตึงเจริญ
สตึงเจริญสตึงมันก็แปลว่าแม่น้ำ
เหมือนคำว่ากระทำชำเราใช่ไหมครับพี่ไอ้คำว่าชำเรานี่มันระศัพท์มาคำว่าเจริญที่มันลึก
โอ้
ครับผม
สตรึงเจริญก็เพี้ยนออกมาเป็นฉะเชิงเทราครับท่านผู้ชม
สตรึงเจริญ
เจริญครับผม
โอ้ออกเสียงยากมากสตรึงเจริญ
ออกเสียงยาก
ก็กลายเป็นฉะเชิงเทราไปเลย
ฉะเชิงเทราไปเลย
เออแปลว่าแม่น้ำลึก
ครับผม
อืม ชำเราก็แปลว่าลึกนะ
ลึกเหมือนกัน
เออ ชำเราลึกมันยังไงหรือมันมีความหมายเกี่ยวกับชำเราคือ
มันมีความหมายว่าข่มขืนสำยะสำเร็จโดยสมบูรณ์นี่แหละ
เอาเข้าไปลึกๆอ๋อสำเร็จโดยสมบูรณ์คือเอาไปลึกๆ
ครับผม
<laughs> อ่า
แต่มันเป็นคำระศัพท์เก่าที่กัมพูชาไม่ใช่แต่มันยังใช้อยู่ในภาษาไทย
อ๋อ
เรากำลังขับรถผ่านเมืองอุดงเก่านะครับเนี่ย แต่ไม่เหลือซากเมืองเก่าไว้เลย จะเหลือซากโบราณสถานบนยอดเขาเท่านั้น เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็ขึ้นไปบนยอดเขาครับ
เชิงเทราอ๋อนี่นะเนี่ยจะเป็นความรู้ใหม่ที่ได้จากคุณสุวรรณนะครับก็
ครับผมเพราะว่า แล้วยังแถวปอยแปตนี่ยังมีภาษาไทยเรียกว่าคลองลึก
คลองลึกอ่ะ
ว่าภาษาเขมรจะเรียกว่าโอเจริญอันนี้มันเป็นคำแปลเลยแต่ไม่รู้ว่าเขมรแปลหรือว่าไทยแปลเพราะว่ามันจะเป็นคำเดียวกันเลย
อืม
มันแปลมาตรงกันเลย ว่ามันเป็นคลองลึกเท่ากับคำว่าโอเจริญนี่เลย
เออ โอเจริญอย่างกับแม่น้ำที่ผ่านพระตะบองเขาเรียกว่าสตรึงสังแก
ครับผม สังแก
เออสังแกสตรึงก็แปลว่าแม่น้ำล่ะ
แม่น้ำ
เออสังแกรนี่ก็เป็นชื่อเขมรแปลว่าอะไร
คำ ต้นสแกนี่แหละต้นสแกกลางสแกครับผม
อ๋อต้นสแก สแกกรังเหมือนกันก็ที่
ครับผม
นู่นน่ะคำกัมพูชาก็ไปถึงอุทัยธานีนะสแกกรัง
สแกกลาง
สแกก็คือต้นสแกสังแก
ผมก็มา ต้นสแก
แล้วกรังแปลว่าอะไรกรังกรัง
กลางแปลว่ามีต้นไม้เยอะๆรวมกัน
อ๋อเป็นป่า
ป่าที่แต่มันลักษณะว่าป่าชนิดเดียวว่าไม้อะไรคือไม้นั้นทั้งหมดเลย
เออ เออ เออเป็นไม้ชนิดเดียวนะ
ครับผม
ก็เหมือนสะดกก๊กธมเนี่ยซึ่งเป็นปราสาทที่อยู่ในประเทศไทย
ครับผม ใช่มันคำว่ากลางและคำว่าสะดกนี่มันจะไกลกัน
ก่อนที่จะไปตรงนี้นี่วัดอะไร
วัด วัดนี่เรียกว่าวัดสาราคูเป็นวัดของพระประสงค์พระสงฆราชฝ่าย
วัดศาลาคู พระสังฆราช
สังฆราชฝ่ายธรรมยุทธ์ที่มาจากประเทศไทยเลย
สังฆ อ๋อ
ชื่อว่า
วัดศาลาคู
ใช่ชื่อ
ชื่อเหมือนภาษาไทยเลย
ใช่ใช่ เพราะว่ามันความหมายเหมือนกันเลย แล้วพระสังฆราชองค์นั้นมาจากประเทศไทยพระองค์ดวงขอมา
เออพระองค์ด้วง
ขอ พระองค์ดวงขอกับน่าจะขอกับรอสี่
อืม
ให้ส่งมาเพราะว่าเป็นพระสงฆราชฟังธรรมยุตตนิกาย
พระสังฆราชพระสังฆราชฝั่งธรรมยุทธ์คือธรรมยุทธ์นี่มันเจริญมาจาก
สังฆราช ฟัง ธรรมยุต ฝั่งไทยเลยเริ่มจากไทยเลย
ไทยเออมาจากไทยเออ
แล้วการสวดพระธรรมก็ต่างกันนะครับพี่เพราะว่าสวดจะเอาลักษณะการออกเสียงแบบไทยเลยทั้งฝั่งสองฝั่งอยู่กัมพูชานี่ออกเสียงไม่เหมือนกันฝั่งมหานิกายนี่จะออกเสียงแบบคนกัมพูชาเลยเหมือนคำว่าเนี่ยโมตัสสะภะคะวะโต
อืม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอีกฝั่งหนึ่งจะสวดว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมันจะออกเสียงไทยเลยครับผม
อ๋อ อ๋อเหรอ อันนี้เหมือนไทยเลย เออ
ผม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกมหายุทธมหานิกายก็จะออกเสียงอย่าง
อ่ะ มหานิกายผมไม่รู้เพราะว่าอยู่ที่กัมพูชายังไม่มีมหานิกายมันสาบสูญไปตั้งนานแล้ว
มหานิกายนี่ไอ้ธรรมยุทธ์นี่จะอยู่ที่กัมพูชาโอ้
ครับผมนี่เป็นประตูเข้าที่พระสักยมณีเจดีย์ที่มาสร้างอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ประตูเข้านี่ก็สร้าง
ครับผมพระสักยมณีเจดีย์ที่สร้างอยู่นี่เพิ่งมาสัมโพธิที่หลัง
อันนี้สร้างใหม่ใช่ไหม
สร้างใหม่เกือบจะที่สัมโพธิเกือบจะ20กว่าปีแล้วที่เอาพระธาตุของพระสักยะ
อืม อืม
สักยะ
นี่เป็นซุ้มประตูนะเป็นซุ้มประตู
ธาตุ เอาธาตุของพระพุทธเจ้า
อันนี้เราจะเข้าไปนี้
ครับผม
เข้าไปในวัดแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่อะไร
วัดแล้วจะมีร้านอาหารอยู่แถวแถวตีนเขา
เออ ตรงนี้ก็คือ อุดงเนี่ยคือเมืองอุดง
เป็น
ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เกิดสงครามอานัมสยามยุทธเขมรแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งสนับสนุนโดยสยาม อีกฝ่ายหนึ่งสนับสนุนโดยยวน เมืองอุดงมีชัยจึงเป็นสนามรบของทั้งสองฝ่าย สงครามยืดเยื้ออยู่เกือบ 20 ปี จบลงด้วยการเจรจา
จริงๆแล้วคือการสร้างเมืองหลวงที่เอามายุคหลังเนี่ยก็คือส่วนใหญ่คือก่อสร้างด้วยไม้ ใช่ไหม
ใช่แต่มัน
พอถูกตีราบคาบก็ถูกเผาทิ้งหมดก็เลยเหลือแต่แผ่นดินนะไม่ได้เหลือซากโบราณสถานไว้
ใช่มันสร้างจากไม้มันเหลือนิดหน่อยเหลือน้อยมากครับพี่ ว่ามันเหลือแค่ไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไร ใบเสมา
เหลือใบเสมาอย่างเดียวที่สร้างด้วยหิน
อะไรไป ครับผม เดี๋ยวไป
โอ้นี่อันนี้นี่วัดนี่สวยมาก
โอ้ วัดธรรมไตร
วัดธรรมไตร
วัดเยอะมากแถวนี้เพราะว่าเป็นเมืองหลวงเก่า
เหมือนถ้าเกิดว่าถ้าไปกรุงอังวะของเมียนมาก็เหมือนกันนะครับก็ ทุกวันนี้ก็เหลือแต่ทุ่งนาเพราะว่าโดนทำลายโดน
แต่มันดินลมมากที่
สุวรรณบอกว่าสองข้างทางนี้ในสมัยเดิมก็คือเป็นที่ตั้งของพระราชวังแห่งเมืองอุดงมีชัย หรือบันทายเพชร
มันอุดงนี่มันเปลี่ยนราชวังหลายทีมากครับพี่มันไม่ได้อยู่
อุดงเป็นเมืองหลวงกัมพูชาอยู่กี่สมัย
ว่าไม่มันนานนานกว่าละแวกนี่ประมาณ60กว่าปีอุดง
อ๋อละแวกนะเป็นเมืองหลวงอยู่ประมาณ 60 ปี
ครับผม อุดงนี่ประมาณ250กว่าปี
โอ้ อุดงนี่เป็นเมืองคืออุดงกับละแวกนี่อุดงเป็นเมืองหลวงของกัมพูชาก่อน
นานกว่า
จากอาณาจักรพระนครก็มาเป็นอาณาจักรละแวก
ใช่หลังจากที่พระนเรศเผาแล้วมีกษัตริย์หลายองค์คืนมาแล้วมา
เมือง พระนเรศวรมาเผาละแวก
มัน ใช่ใช่
ตามตำนานไทยก็คือบอกว่าจับพญาละแวกมาเอาเลือดมาหลั่งล้างพระบาท
ใช่ใช่
นะ แต่ว่าในของฝรั่งเศสหรือของกัมพูชาเขาบอกว่าพญาละแวกหนีไปได้
หนีไปได้สมัยอานามสยามยศแถวนี้จะเป็นสมรภูมิระหว่างอานามสยามและเขมรทั้งสองฝ่ายแหละ
นะ อืม
ตีกันมาตั้งนานแล้ว
ก็เป็นสนามรบนะสมัยโบราณนะเอาช้างเอาม้ามารบกันบริเวณนี้แหละ
ครับผม รบกัน10 20กว่าปีแล้วมั้งครับพี่แถวนี้
อืม
แล้วสมัยเขมรแดงก็มาตีกันตรงนี้อีก
โอ้เขมรแดงก็ตีกับเขมรด้วยกันเนี่ยนะอืม
เขมรแดงกับ เขมรแดงกับเขมรสาธารณรัฐเขมร
อืม
มันก็ตีกันแถวนี้อีกมันเหมือนกับที่นี่มันจะ ที่ติดต่อระหว่างทางการ
บริเวณนี้ก็เคยเป็นสนามรบ สมัยอานัมสยามยุทรซึ่งเป็นสงครามระหว่าง สยามกับ ยวนซึ่งถือหางเขมรคนละฝ่าย และสมัยเขมรแดง บริเวณนี้ก็เป็นสนามรบเช่นเดียวกันนะครับ เข้ามาในบริเวณร้านค้า ซึ่งบริเวณนี้จะมีร้านค้ามากมายโดยเฉพาะอาหารพื้นเมืองต่างๆนะครับ แล้วก็มีโรงสำหรับกินอาหารกลางวัน ที่นี่ ร้านค้าส่วนหนึ่ง และก็โรงกินนอนส่วนหนึ่ง ซื้ออาหารแล้วก็ไปนั่งกินที่โรงกินนอนครับ มีอาหารพื้นเมืองวางขายเต็มเลยครับบริเวณนี้ ไก่ย่างกบย่างปลาย่าง
โอ้ครับเนี่ย อาหารการกินเยอะมาก
อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าปลาหิดใช่ไหมครับพี่
ปลาเห็ด
อันนี้เขมรเรียกว่าปลาหัด
ปลาเห็ด
ภาษาไทยปลาหิดคำเดียวกันแหละ
ปลาหัดปลาหัด หัดที่แปลว่าเห็ดใช่ไหม
เห็ด
เห็ดอะ เห็ดที่แปลว่า ปลาเห็ด
มันปลาเห็ดมันเอาปลามาเห็ดแต่ภาษาเขมรเรียกว่าปลาหัด
อันนี้ก็จะซื้อไปกินอันนี้เอาปลาเห็ด
ผัด
ปลาเห็ดนะ
ปลาหัดนี่ลวกมาเลยบ่
ប្រហិត16,000អានេះមួយខាំ5000
อย่างนี้ก็ឆ្ងាញ់
ចា
อันนี้ស្វិតជាងឯដែរ
អានេះត្រីរៀលបងមានឆ្អឹងតិចតិចមានគ្រឿងគល់ប្រហែល
อ๋อ
អានេះត្រីឆ្លាតអត់ឆ្អឹង
ไตรอะไรมาทำมาจากปลาอะไรนะ
ปลานี้ปลาที่เขาเรียกว่าปลาเหรียญที่เขาเอามาทำ ปลาแดกปลา
ปลาร้า ปลาร้า
បងប្រហិតនេះយកចេះទៅ5 5ទៅបានពីររសជាតិ
อันนี้ไตรอะไร
អានេះត្រីឆ្លាត
ทำไมเรียกว่าไตรฉลาด
ไตรฉลาดเหมือนกัน
ใช่
ฉลาดที่ไม่ได้แปลว่าโง่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ภาษาเขมรจะเรียกว่าไตรฉลาดแต่ภาษาไทยเนี่ยน่าจะเอาจากเขมรไปเรียกว่าฉลาด
เป็นปลาฉลาดฉลาดนี่โง่
ไตรฉลาดไตรฉลาด
ត្រីឆ្លាត
ฉลาดมาไหนสลองซออ่ะ
ไตรฉลาดนะ
เหมือนไตรฉลาดไตรหรืองงไงไตรฉลาด
โน่ ของกินเยอะเลย ขนมตาลแต่ว่าเขาราดกะทิตรง ปากด้วยนะครับ เขา
บริเวณนี้ก็เป็นพวกผักดองต่างๆนะครับ เยอะมากมายราคาก็ไม่แพงครับ
เป็นปลาร้า
อ๋อปลาร้าอังเอาแก๊บอังดีกว่าแก๊บอังอันนี้
เก็บอ่าง
แก๊บอัง
ใช่ไหมแก๊บอังใช่ไหมอันนี้
ใช่
กบย่างแบบยัดไส้กับกบย่างแบบไม่ยัดไส้ครับ ถ้ายัดไส้ก็จะใส่เครื่องเทศต่างๆเข้าไป
เอาอย่างละไม้อ่ะสองอัน แล้วก็เอาของดองไปด้วยไอ้ที่จะกินไม่หมดเอานั้นเนี่ย
ย้อนนะอย่างเตาจะเยอะทมเลย
อ๋อข้างในเขาใส่เครื่อง
ครับผม
เขาใส่เครื่องเข้าไปในแก๊ปเนี่ยนะครับก็เอามาอังนะ อังก็แปลว่าย่างนะครับก็คือแก๊ปก็กบ
ลองอันนี้ เมียนั้นไทยรอบดังมาตาได้เปียนะ
มันแล้วส่วนใหญ่เนี่ยพอเขาซื้อกันเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปนั่งกินกันตรงไหนอ่ะ
กินไปที่โรงแถวแถวนี้แหละครับ
อ๋อไปเสียค่าโรง
นี่จะเป็น พระบัว
เป็นรากบัว
ครับผม
อ่ะ โอ้ลูกว่า ตาลอ่อนน่ากินมากเอาเป็นว่าไปหาที่นั่งกินก่อนดีกว่าเนอะมีเปล
ครับ
แล้วกล้วยต้มเหรอ
ต้มแต่มันรสมันจะแปลกดีนะครับพี่
มันเป็นยังไงมันแปลกไง
มันลวกกะโหลลวกไอ้บ้าน
1 គីឡូបង
อันนั้นมันกะโหลมัน
1គីឡូ10000
โอ้ เดี๋ยว
เมื่อลังมวยเมื่อบ้านมา
ก่อน
เอาหน้ายังเรื่องเลยเนาะ
ก็คือ
อันนั้นไงสัก
อ๋อ
อันนี้กินในรถได้เลย
เป็นกล้วยดิบ
อย่ากินนี่เขา
อ๋อยังกินอ๋อเขาปอกไว้โชยเฉย
ปอกมานานแล้ว
นะเอาโน้ตมากิน ลองดู
9ឆ្នាំ
อ๋อก็คือ
ประมาณ
9000
70 บาท70 บาทนี่แหละ ตัวนี้แพงอยู่
อ๋อ70 บาทต้มแล้วใช่ไหม
ครับผม ต้มแล้วต้ม เดี๋ยวกลับไปซื้อข้าว
อ๋อ อืม รสชาติก็โอเคเลยนะอุ้ย
นี่เป็น ไข่มดแดง
อืมไข่มดแดง ไม่มีนกทอดเหมือน
น่าจะมีอยู่
ไม่เห็น อืม
ประทานห้อง จะลองแผล
อืม อ่ะ
เป็นจากเท้าข้างกัน
อ๋อเขามีข้าวอยู่
นี่ดอกสโน
ใช่ เมื่อวานเห็นในตลาด
อันนั้นเป็น
แตงกวาเหรอแตงร้าน
แตงลาว
ก็มีของกินของดองอะไรเยอะ
อันนี้เป็นปลา ราที่เขาเอามา
โอ้ปลาร้าสับอ๋อ
สับกับ น่าจะเป็นกระสังใช่ไหมภาษาไทยผมไม่รู้ไอ้ตอนที่มัน
อ๋อ
แข็งแข็ง
อ๋อ
ตอนนั้นเอามาทำเป็นแกงส้มแกงอะไรได้ลูกของมันจะกลมๆเขียวๆ ภาษาเขมรจะเรียกว่ากระสังผมไม่รู้ว่าภาษา
อ๋อ กระสังใช่ใช่ลูกกระสังเหมือนกัน
ตอน ต้นใหญ่ๆนะ
เรียกกระสังเหมือนกัน
อ๋อ
ท่านผู้ชมเขาก็มีวัฒนธรรมการกินที่ไม่เหมือนที่ใดในประเทศไทยนะครับ ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารก็คือแบบว่าเอามาขายแล้วก็คนซื้อหิ้วไปแล้วก็มีสถานที่เราต้องไปเสียค่าเช่าที่นั่งกินด้วยไหม
ใช่ใช่ต้องเสีย
อ๋อก็คือ
ค่าที่นางกิน
ไอสถานที่นั่งกินเนี่ยเขาจะไม่มีอาหาร
มีเขามีเราสั่งได้แต่ มันแพงหน่อย
เอ้าแล้วเราเป็นแต่เราซื้อไปนั่งกินนี้ต้องจ่ายค่าเช่าให้เขาใช่ไหม
มัน ต้องจ่ายอยู่ประมาณ5,000 เหรียญหรือว่า
5,000 เหรียญอ่ะ
5,000หรือ10,000นี่แหละ
โอ้ ก็คือก็
แต่ว่าคน
เนี่ยเขาก็มาเรียกไปไงเนี่ย
ครับผม
เขาก็มาเนี่ยเอาเราก็เนี่ย
เจ้าคอยมาตบเยอะมานะ
โอ้นี่ไงเขาก็จะมีนายหน้ามาเดินหาลูกค้าไปนั่งกินอ่ะ
ครับผม
โอ้ ก็เป็นเรื่องที่ ไม่เคยเห็นนะ <laughs> ไม่เคยเห็น
เขาต้องแย่งกันเพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะวันนี้
เออนี่ไง นี่โรงกิน
มารบ
โรงกินเรียกว่าโรงกินโรงนอน นะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่เรียกว่าโรงกินโรงนอน ก็คือเขาจะให้เช่าสถานที่ไว้กินไว้นอน มีพัดลมมี ภาษาเขมรก็เรียกศาสตร์ใช่ไหมเนี่ย
เรียกว่ากระเตล
กระเตย
กระเตลภาษาไทยเรียกว่า
ศาสตร์เสื่อศาสตร์
ปลาเสือ
แล้วก็ มีที่ให้กินให้นอนนะ
สั่งอาหาร
เมื่อซื้อของกินแล้วก็มาหาที่นั่งกินครับ ในบริเวณที่นั่งกินก็จะมีคนแบกของมาขายด้วยเช่นเดียวกัน หรือเราจะสั่งที่ร้านเลยก็ได้แต่ทวนบอกว่าที่ร้านนี่ก็จะแพงหน่อยหนึ่ง เขาก็จะคิดค่า ที่พักค่าเปลค่าเสื่อค่าศาสตร์
ท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องที่ผมก็ เรียกว่าทึ่งแหละเพราะว่า ก็ไม่เคยเห็น ก็มาเที่ยวกัมพูชาหลายรอบแต่ว่าเห็นมีที่กินที่นอนแบบนี้แต่เรียกว่าเราไปซื้ออาหารมาแล้วก็มาเช่าที่กินกับที่นอนนะ ก็เย็นสบาย
เดี๋ยวผมไปเอากระเป๋าก่อน
ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมขนมตาลแบบเนี้ย
เลยเอา
เนี่ย ก็โอ้โหรสชาติอร่อยมากเลย
เขมรเรียกว่าขนมอากาว
อืม อืม
อากาวหรืออาโก
อืม
กาว
อร่อย
หน่อย
ส่วนเจ้าของสถานที่เขาก็เอาน้ำมาขายแบบนี้นะเนี่ยเขาก็เอาน้ำมาขาย เขาก็ใส่ กะละมังมาให้เลยไอ้ตะกร้ามาให้เลย
อย่างอื่นกล้วยเหนียว
เอามาต้มแล้วก็ใส่เกลือ มันมีกบอ้วนกับกบผอม
นี่กบยัดใส่ กบ
คือมันยัดไส้อะพูดง่ายๆนะ
มี
ส่วนอันนี้ ยัดไส้ครับเนี่ยยัดไส้ ยัดไส้เนี่ยเขาใส่เอาอะไรไปใน
เขาใส่ เนื้อหมูที่มันติดมันแล้วเขาเอา
เนื้อหมู เครื่องพริกแกง
มีตะไคร้เครื่องพริกแกงนี่แหละครับผม
ตะไคร้
ตะไคร้กับไส้อั่ว แต่ไส้อั่วมันจะเย็นๆนะ
จริงๆ กระดูกเนี่ยเคี้ยวไปได้เลย มันกรอบ
ครับผม นี่พี่จะเอาไอ้ระบัว
อร่อยอ่ะ มันเป็นเพราะหิวหรือเปล่าอะไรก็อร่อยไปหมด
ไม่อันนี้เราอยู่แถวนี้อาหารการกินของอาหารเขาทำดีๆครับผม
อร่อยครับ
เอาแบบสะดวกสะดวก
นี่ เขาเรียกว่านั่งกินนอนกินก็คือกินเสร็จก็นอนเลยผักดอง
มะละกอดองมะละกอดอง
เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่านั่งกินนอนกิน อย่างสุวรรณเนี่ยเขาก็ตอนนี้เขานั่งกินพอกินเสร็จก็นอนเลยมีที่นอน <laughs> มันขาดหมอนขาดหมอนกับผ้าห่ม เอาเป็นว่า มีพัดลมให้นะแล้วก็แต่ว่าไอ้ที่กินเนี่ยเขาก็ไม่มีถ้วยชามอะไรให้นะเขามีแต่น้ำมาให้อย่างเดียว
หากว่าเราสั่งกับเขาเขาจะมีถ้วยชามให้
อ๋อถ้าเราสั่งกับเขาเขาจะมีถ้วยชามมาให้นะ
ครับผม
อย่างอันนี้ก็เรียกว่าจ่ายค่าที่นอน
ครับผม
ปกติก็คิดเท่าไหร่เนี่ยเท่านี้
เขาคิดประมาณ75 บาท
75 บาทก็คิดเป็นก็คือนะ ก็ จะนอนได้ทั้งวันเลยก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับพี่อยากนอน
แต่คงไม่มีใครมานอนทั้งวันนะ
ครับผมเพราะว่ามันร้อน
เพราะว่ามันก็โอเคแหละอากาศก็เย็นมันทุกคนจะมีคือไม่ใช่มีแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับท่านผู้ชมมันจะมีเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็คือหมาย
มันเป็นรอยเลยล่ะครับ
เป็นร้อยเลยเป็นร้อย เป็นร้อยสถานที่เลยเขาก็สร้างหลังคาติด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 กันนี่แหละครับ แล้วเขาก็จะหาลูกค้าตั้งแต่เราขับรถเข้ามาเลยนะก็จะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปโบกไม้โบกมือว่ามานั่งบ้านฉันนะไปซื้อแล้วก็มานั่งบ้านฉันนะ อะไรประมาณนี้นะก็เรียกว่าไปกวาดต้อนลูกค้าตั้งแต่หน้าทางเข้าเลย แสดงว่าช่วงที่มันเป็นช่วงท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องคนมานั่งกินกันเยอะมากนะแล้วแม่ค้าก็ขายดีเหมือนเป็นว่าเป็นตลาดบุฟเฟ่ต์อะไม่นะเลือกกันมาเลยแล้วก็มานั่งกินตรงนี้นะครับทำเอาวัฒนธรรมการกินที่ แปลกแล้วก็อร่อยแล้วก็ถือว่า เป็นชีวิตพื้นเมืองที่ราคาไม่แพงนะ ก็คือลักษณะของแผนที่ภูเขาเนี่ยมันเหมือนพญานาคอ๋อ
ครับผม คนจีนสมัย
เทือกเขาอุดงพนมมีความสูงประมาณ 200 เมตร มีความยาวประมาณ 1.5 กิโลเมตร มีรูปร่างคล้ายๆมังกรครับ
ที่กษัตริย์ของพญาละแวกที่หนีไปอยู่ที่อยุธยาที่วัดพะเนินเชิงนั้นจะมีการติดต่อกับคนจีน เขาก็เลยพาคนจีนมาทำมาหากินที่กัมพูชาจะเป็นคนจีนนั่นแหละที่สร้างพระเหมือนหลวงพ่อโตที่
สร้างพระบนนี้เหรอ
บนนู่นบนภูเขานั่น
คนจีนสร้างพระเหมือนหลวงพ่อโต
เหมือนหลวงพ่อโตใหญ่เลย
ที่วัดพนัญเชิง
ใช่ใช่แต่ไม่ขนาดไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าหลวงพ่อโตหรอกแต่ก็ใหญ่อยู่
ก็คือ เจ้ากัมพูชาเจ้าเขมร
ครับผม
ชื่ออะไรนะพญาละแวกเหรอ
ชื่อ หากว่าเรียกตามคนไทยก็น่าจะเป็นพญาละแวกแต่จริงๆ
ทางขึ้นไปบนยอดเขานี้ใช้กี่ขั้นนะครับ
ประมาณ300กว่า
ทางขึ้นไปบนยอดเขามีคนเคยนับว่าประมาณ 500 กว่าขั้นครับ เมื่อจะเริ่มขึ้นไปก็จะมีสาวน้อยมาให้บริการพัดโบกครับ เธอจะแฝงตัวอยู่ที่ราวบันได เป้าหมายก็คือผู้สูงวัยและคนอ้วน ค่าบริการแล้วแต่จะให้ครับ เธอจะเดินตามพัดให้ตลอด ขั้นบันได 500 ขั้นเลยทีเดียว
ถ้าหนูน้องพัดขึ้นไปจนถึงยอดเนี่ย คิดกี่เรียวลองถามสิ
บะลังแต่เราเลยเยอะมา ให้ กี่ตังก็แล้วแต่พี่
อ๋อให้กี่ตังก็แล้วแต่
ท่านผู้ชมครับอย่าปฏิเสธเธอนะครับดีมากเลยทีเดียว
ไหนเจดีย์เก่าๆเนี่ยเหรอ
ผม
บริเวณทางขึ้นจะมีสถูปเจดีย์เก่าสมัยอุดงมีชัย
โอ้
แต่ จะมีสามชื่อคนกัมพูชาเรียกบางคนก็เรียกว่าภูเขา Udong เพราะว่ามันอยู่ที่เมือง Udong บางคน
ภูเขา Udong
ครับผม
Udong ซึ่งแปลว่าอุดม
มันชื่อเมืองน่าจะมาจากคำว่า Udong อุดมนี่แล้วแต่ตามตำนานเขาว่าเกี่ยวกับพ่อตาของกษัตริย์ที่ชื่อว่าอุดงเมชัย
อืม อุดงมีชัย
Udong นี่ชื่อของพ่อตาเมชัยนี่ชื่อของ
อืม
แม่ยายของกษัตริย์
อืม
กว่าจะเดินขึ้นไปถึงบนยอดเขาเนี่ยครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าหยุดพักไปตลอดเส้นทางเลยก็แล้วกันส่วนคลิปด้านบนเนี่ยนะครับก็คงจะต้องต่อกันในคลิปหน้าแหละครับขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ขอเดินแล้วก็พักเหนื่อยก่อนนะครับสวัสดีครับ
สะดวกเลย
นี่ขึ้นมา100 ขั้น ก็มีสระน้ำ เป็นสระคอนกรีตเลย
มันมีความชุ่มชื่นเพราะว่าอยู่นี่อยู่ที่นี่มันจะมีลิงมีอะไร
มีลิงใช่ไหม
มันจะมีน้ำกินครับผม
โอ้ อ๋อข้างบนนั้นมีอีกสระหนึ่ง
ลิงที่เห็นอยู่บนนู่น
ถ้าซื้อพัดไปเองนี่เท่าไหร่นะกี่หมื่น
อ๋ออันนี้2,500 เหรียญ
อ๋อ 2,500แต่ถ้า เอาคนพัดขึ้นไปด้วยเนี่ย
มีให้เขาแค่2-3,000ก็ได้
ก็แล้วแต่จะให้
ส่วนเดินขึ้นมาครึ่งทางก็ต้องตัดสินใจซื้อพัดพัดเองแหละครับส่วนผมมีคนพัดประจำตัว
การท่องเที่ยวเชิงเนี้ยมันจึงไม่เหมาะกับคนสูงวัย โดยเฉพาะคนที่มีโรคหัวใจด้วยนะ ถ้า ไม่มีคนพัดให้นะ
เราต้องเดินช้าๆครับพี่
<laughs> แต่ว่า อยากรู้อ่ะอยากขึ้นไปชมอ่ะ
สวยจริงๆครับพี่แต่คนเลย
สวยนะ สุด ที่รัก
ฉันชื่นใจนักได้เอ่ยคำนี้ เป็นทั้งความสุขชื่นใจใยดี เชื่อมชีวิตสองเราเข้าสนิทกัน ฉันอยู่ในอ้อมกอดเธอ สุขเสมอดังล่องลอยอยู่บนสวรรค์ ไม่อิจฉาและริษยาใครๆทั้งนั้น เพราะความรักมัน ใจจึงบริสุทธิ์โอ้สุดที่รักเอ่ย ลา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  ลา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